เอกลักษณ์หรืออัตลักษณ์ของคนอีสานก็คืออาหารนี่แหละครับ แล้วคนอีสานว่างเว้นจากงานเขาก็มาหาอยู่หากินนั่นแหละครับ เพราะว่าแถวบ้านเขายังอุดมสมบูรณ์มีทั้งกุ้งหอยปูปลาเยอะแยะไปหมดเลยครับ ส่วนผักเราก็ปลูกเองกินเองปลอดสารพิษและก็ดีต่อสุขภาพมากครับครับ สวัสดีครับอยู่กับผมอีกเช่นเคยครับ เปาสายบันเทิงครับ วันนี้ดักกุ้งมาได้เยอะครับ พ่อเป็นคนใส่นั่นแหละครับ กุ้งเยอะๆแบบนี้แม่ก็แบ่งเอาไปทำปลาจ่อมส่วน อี พี หน้านั่นแหละครับ อี พี นี้ผมว่าจะมาก้อยกุ้งกินกันสดๆนั่นแหละครับ แต่วันนี้จะพิเศษนะครับมะม่วงหลังบ้านเต็มไปหมดเลย ผมว่าจะก้อยใส่มะม่วงดูนั่นแหละครับ ถ้าจะก้อยกุ้งธรรมดามันก็ดูซ้ำซากและจำเจหน่อยนะครับ เราต้องคิดค้นหรือว่าคิดเมนูใหม่ๆเสมอครับ ส่วนกุ้งฝอยก็อย่างที่บอกนั่นแหละครับ ได้มาเยอะมากครับ ในส่วนของเครื่องหอมผมก็จะใช้ต้นหอมแล้วก็ต้นหอมแปรแล้วก็หอมแดงกระเทียมแล้วก็พริกครับ ก่อนจะไปก้อยมดแดงก็ต้องจวดก่อนนะครับ จัดไปสักหนึ่งโบกบักสองซาวของแท้แน่นอนครับ ในส่วนของเด็กน้อยที่อายุยังไม่ถึงแสนแล้วเข้ามาดูก็อย่าไปทำตามเด้อแบบนี้ต้องมีงานมีการหรือว่ามีเงินเดือนเป็นของตัวเองก่อนเด้อค่อยเอามาจวดแบบนี้ จะจวดทั้งทีแบมือขอเงินพ่อแม่มันไม่เท่เด้อพี่น้องมาครับนี่เสียงรอขึ้นมาทันทีมาครับ เมื่อเราจวดเสร็จแล้วก็มาหั่นนี่แหละครับหอมกระเทียมแล้วก็พริกนั่นแหละครับ เมื่อหั่นทุกอย่างเสร็จแล้วก็มาปรุงเลยครับ ใส่พริกผงข้าวคั่วน้ำปลาตามด้วยข้าวคั่วแบบเยอะๆครับทำกินเองไม่ต้องห่วงเครื่องครับ ส่วนมะนาวผมก็จะบีบประมาณสักหนึ่งลูกนะครับ เมื่อปรุงเสร็จแล้วเราก็มาโคเลโคเลนั่นแหละครับ เมื่อโคเลเสร็จแล้วเราก็นำกุ้งสดๆนี่แหละครับมาคลุกเคล้าจากนั้นเราก็ใส่เครื่องหอมเสร็จแล้วครับ กุ้งเต้นก็ประมาณนี้ครับพ่อแม่พี่น้องใส่มะม่วงลงไปด้วยอียังไม่เสร็จนะขั้นตอนสุดท้ายก็คือใส่มะม่วงแล้วก็ชวดด้วยบักสองซาวก่อนนะครับ หัวหวน จวด เช้าเช้าอย่าใส่เยอะ เออกุ้งเต้นเด้อพี่น้อง ใส่มะม่วงครับ คิดค้นสูตรใหม่ อีกแล้วไม่เหมือนใครนี่ กุ้งกุ้งสะ สะปลานิล อย่าไปใส่เด้อผมเลี้ยงไว้ ใครใส่ขึ้นบ้านผู้ใหญ่บ้านนะครับ <laughs> หยอกหยอกหยอก อืม เขาว่าใบหูเสือเนี่ย ขับพยาธิได้ดี เห็นเพื่อนๆมาคอมเมนต์เยอะใน ในเพจเพราะว่าใบหูเสือเนี่ย ขับพยาธิได้ดี เวลากินพวกของดิบๆเงี้ยกินใบหูเสือ หูเสือตามไป หรือที่บ้านผมเรียกคากระตอเระ แต่ทางทางใต้ทางเหนือก็เรียกอีกอย่างหนึ่งนะใบหูเสือเนี่ย แต่ละพื้นที่เรียกไม่เหมือนกัน โอ้น้ำลายสอ อ่าคำหนึ่ง อืม กุ้งตัวใหญ่มาก อืม ก่อนไปขอเจออีกนึง อ่ะแซ่บมากครับ
ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับส่วนคลิปนี้ขอตัวไปก่อนครับคลิปหน้า อี พี หน้าเจอกันแน่นอนครับสูตรปลาจอมของคุณแม่ทองใบครับผมสวัสดีครับ